เข้ามาตี้นะครับ
ตูนนี่เขาคือใคร
ตูนเขาเป็นชาวบ้านแถวนี้ครับ ครับ คือลองชมได้ครับ มีถุงยางแล้วหมอนข้างอยู่ด้วยกัน
ลองชม อ๋อเอากันในนี้เลย
ครับ
คือไม่มีที่แล้ว
ไม่มีที่แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมาดูนะฮะ
ลองเข้ามาชมครับ
เป็นเรื่องจริงนี่หว่ามีหมอนข้าง
มีเรื่องจริงครับ
มันเป็น
นี่อันนี้กล่องถุงยางครับ
มีด้วยเหรอ
นี่ครับกล่องถุงยางครับรอยฉีกครับนี่รอยฉีกครับนี่คือกล่องนี่หมอนข้างครับ
ไหน ถุงยางเหี้ยอะไรนี่มันเสือ <laughs> มันกระสอบ
อ๋อ
มึงใช่ชาวบ้านแบบนี้ปะเนี่ย
ใช่
มึงต่างถิ่น
มีหมอนข้าง
เอาลองหนุนหน่อยไหม
ไม่ครับ
เพื่อมัน
เชิญห้องด้านบนได้ครับ
อันนี้
มีห้องด้านบนอีกนะครับ พี่เออยู่นะพี่เอเป็นพี่เอครับ
พี่เอไม่ออกกล้องเลยอ่ะ แฟนคลับเรียกร้องถึงพี่นะฮะ
เอครับพี่เอ
ฮะ
รู้สึกยังไงครับเราจะขึ้นข้างบนแล้วนะครับ
ศึกตอนนี้ก็คนลุกไปหมดแล้ว
หมดแล้วเชิญข้างบนครับเชิญข้างบนครับ
ข้างบนเลยครับ
ครับ
โอ้คนเชื่อเลยน่าจะนอนนี่
อันนี้ที่เห็นนี่ไม่เจอครับ
รู้ชื่ออะไรไม่เอา
ไม่กล้าอยู่หน้านะ เฮ้ยต้องไป
ทีมงานตามหลังนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ข้างบนนะฮะ เรากำลังเดินขึ้นไปนะ ระวังนะระวังนะตากล้องอุ้ยเหี้ย อ๋อลากไส้
รักไซครับรักไซ
เรามาถึงชั้นสองกันแล้วนะฮะ แล้วจุดนี้นะฮะคืออะไรครับ ที่ชาวบ้านเขาเล่ากัน
อ๋อจุดนี้นะครับคือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
จุดนี้นี่คือต้นไม้ที่มีผู้หญิง อกหักด้วยความรักที่ผมเล่าตั้งแต่ตอนแรกนะครับ คือเขา ผมไม่อยากพูดครับแต่กลัวกัน
พูดดิ
เขาผูกคอตายครับ เป็นผู้เสียชีวิตครับ
เรื่อง พบศพ
ครับ
ที่นี่เลย
ผูกคอตายประมาณ ตายแล้วประมาณ2 อาทิตย์ถึงจะมาพบศพครับ
2 อาทิตย์
ใช่
ยุงยุง ยุงเหี้ยยุง ยุงยุง อุ้ย
ถึงมาพบศพนะครับ
เฮ้ย
บอกกันมั่งสิ
เอาครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มีไฟลุก ที่บริเวณหลัง ของนายทนนะฮะไม่แน่ว่านายทนอาจจะพบมวลสารพลังงานอะไรบางอย่าง ก็เป็นได้
เชิญดูข้างล่างครับเชิญดู
ท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ที่น่ากลัว
ไอ้เหี้ยนี่เหนียวอ่ะโอ้ยเหี้ยขี้ ไอ้สัส ไอ้เหี้ย
นี่พี่ยัดเหยียบขี้เหรอพี่
อ่านี่ครับ
เฮ้ยพี่
นี่หวีหวีหวีพี่
อะไร
หวีหวีหวีพี่
นี่มันเป็นหวีนะฮะที่เราเจอนะฮะ ไม่ทราบว่าของใครที่
อืม
ผมพี่ไม่ตรงนะพี่
ไม่ดีมั้ง
ดีดิพี่
อืมจะดีเหรอ
ไม่ตรง เฮ้ยผมทรงอะไรเนี่ย
หวีทุกคนครับไม่เป็นไรหวีทุกคนครับมีทั้งพิธีกรด้วยครับ
สงกรานต์
นี่ต้องหวีให้พิธีกร
ปัดเป๋ด้วย
ด้วยพิธีกรต้องหวีด้วยครับพิธีกร
กูต้องหวีด้วยเหรอ
ครับ
เออดีเลย อุ้ย
เชิญเข้าห้องนี้ครับมีห้องนี้ครับ
เป็นชื่อห้องอะไรฮะเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเหรอ เจอดู
อันนี้ห้องนี้
กลัวถิ่นนะพี่
ห้องนี้คือชื่อห้อง
หมดละ
ตายทั้งเป็นครับ
ตายทั้งเป็นคือยังไงฮะ
หมาเสียโดนไม้ลูกชิ้นเสียบตายทั้งเป็นครับ
หมาตายโดนลูกไม้ลูกชิ้นเสียบตาย
ใช่ครับมันเดินมาเหยียบเข้านี่แทงปุ๊บทะลุหัวใจครับ
มึงเล่าเรื่องอะไรเนี่ย
ว่าห้องตายทั้งเป็นครับเป็นที่มาของห้องนี้ครับ
มึงเคยฟังเรื่องแมวตายหลอดกาแฟไหมสัตว์
ก่อนนะฮะวันนี้เราก็ปิดรายการนะฮะที่บ้านหลังนี้นะครับก็น่ากลัวเลยทีเดียว สำหรับที่ผมเคยมานะก็บ้านหลังนี้น่ากลัวสุดแล้วพี่ยัดรู้สึกไงฮะ
รู้สึกเป็นประสบการณ์เลยนะน่ากลัวมากครับผมเป็นประสบการณ์ที่แบบ
ใช่
น่ากลัวจริงๆครับผมเพราะว่า อยากลองรับรองว่าอย่ามาอุ้ยอุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเอ้ยตัวเหี้ย
แล้วพี่น่ากลัวอะไรต่อ
น่าก็น่ากลัวครับ
น่ากลัว
เหม็นด้วยกัน
รู้สึกความรู้สึกของนี่บ้าง ชาวบ้านนะฮะ
รู้สึก น่ากลัวครับ แต่ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องมาดีกว่าครับ
ใช่ให้พวกเราสำรวจดีกว่า
ใช่ครับ
วันนี้ขอปิดรายการเลยกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ